หาคนที่แบบเปิดไมค์ได้ก่อน
อืม
ทำไมมันกดน่าเกลียดจังวะไม่งอุบาทอะ
มันต้องกดอย่างนี้แหละ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับอ๋ออันนี้คือจะไปแบบลงแรงกันเหรอครับเนี่ย
เล่นซีซีอยู่
ฮะ
สี่สี่
ซักผ้าอยู่
อ๋อโอเค ก็แบบอบแล้วตากยังครับน่ะ
ไม่อบไม่อบใช้ตากอย่างเดียวเลยเนี่ยหาไม้แขวนอยู่เนี่ย
ไม่ค่อย กูถามไม่ใช่เนี่ยแบบ
แล้วแบบ ไม่รู้แบบมีคนช่วยตากหรือยังครับแบบว่าแบบเคยแบบว่าอยู่ดีๆเคยเจอแบบกำลังแบบเปิดเลขห้องแบบแชทโลกอยู่ดีๆแล้วแบบเคยเจอแบบพวกนักเลงไปเปิดหรือเปล่าครับ <laughs> พวกที่แบบนักเลง
พี่พูดใหม่ได้ไหมอ่ะหนูงง
อ๋อโอเคครับแบบว่ามีคนช่วยตากหรือยังครับแบบว่าอยู่ดีๆแบบเปิดแชทโลกมาแล้วแบบเคยโดนนักเลงไปเปิดหรือเปล่าครับ
เหมือนเดิมเลย
ก็ช่างเถอะช่างเถอะ
บางหลายรอบ
แล้ว ไม่ชื่ออะไรกันบ้างเหรอครับเนี่ย
หายเน่า
ชื่อมุกค่ะ
ไม่คือคนไหนพูดคนไหนพูดก่อนในตอนเนี้ย ผมคุยกับใครอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
คุยกับผีบ้านผีเรือนอยู่
ฮะผีบ้านผีเรือนเลยเหรอ ชอบแล้วดิข่มขืนผีอ่ะ
เนี่ย
ไม่เราชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยเปิดไมค์ได้แค่คนเดียวเหรอปกติผมไม่ค่อยชอบเปิดไมค์หรอกนะครับผมชอบเปิดหน้า <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะพอดีเป็นนักเลงเก่าได้เลยหอยหลอดชื่อหอยหลอดเหรอครับอ๋อแล้วแบบมันหลอดจริงหรือเปล่าอ๋อแต่ว่าเป็นหลอดดูดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมันดูดไข่มุกได้ไหมอ่ะ ไม่ถ้าเกิดเป็นหลอดดูดไข่มุกมันจะเป็นหลอดใหญ่ไง
อยู่ได้
อ๋อโอเคโอเคอ๋อแล้วนอกจาก
คนที่ใส่หัวไฮไลท์อ่ะชื่อไข่มุก
ใช่เหรอ
เออมันชื่อไข่มุก <laughs>
อ้าวแสดงว่าไม่ใช่คนใส่หัวไฮไลท์แล้วหนึ่งหัวไฮไลท์ไม่ได้พูดแล้ว เนี่ย คนเนี้ยนีโม่น่ะพูดตอนเนี้ย
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เก่งไงทำไมหรอเมื่อไหร่จะแบบเลิก กดยาแล้วแบบมาแต่งกับผมแทนได้ไหมนี่พอดีอยากมีแฟนนะครับแบบอยากแต่งสัก3 คนอะไรเงี้ย
เออไม่แต่งในเกมหรอกแต่งนอกจอเลย
เฮ้ยเวอร์
ไม่เวอร์กว่าจะได้คู่แต่ง
ไม่แค่ชื่อนี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ ก็แค่ชื่อยังบอกกันไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> ไม่บอก
ทำไมล่ะครับ
บอกไม่ได้
เราเรียกเองก็ได้งั้นนะ
อย่าอย่าเรียกอะไร
ที่รัก
ว่าแล้วไง
<laughs> มาแล้ว รีบวิ่งมาเลย
ไปไหนอ่ะ
ฮะไม่บอกทำไมต้องบอกด้วยอ่ะเธอยังไม่บอกชื่อเราเลย
ทำไมเราต้องบอกชื่อเธอด้วย
ไม่ที่จริงบอกชื่อเราก็ไม่เรียกชื่ออยู่ดีอ่ะ ยังไงก็เรียกที่รักอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องบอกก็ได้
โอ้ ปวดหัว
เว้ย
หัวจะปวด
อ๋อปวดหัว
เข้ามา
อย่าลืมกินยาด้วยนะครับไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงอ่ะ
อันนี้จะเลิก ไปเรื่อยอะเราอะ
<laughs> อะไรครับ เป็นเรื่องอะไรครับไม่แล้วทำไมถึงเปิดแชทโลกล่ะครับเนี่ย
สันดานเดียวกัน
ก็เปิดหน้าคนอื่นไม่ได้เลยเปิดแชทโลกแทน
อ๋อผมก็อยากเปิดคุณอ่ะตอนเนี้ย เริ่มหมั่นแล้วอ่ะ
เปิดหน้าเหรอ
ครับเปิดหน้าครับ ไม่คือเอาง่ายๆคือเนี่ยเบอร์1เบอร์3เบอร์4เนี่ยคนไหนยังไม่มีแฟนแค่นั้นแหละ
ถามก่อนว่าคนไหนมีแฟนไม่มีสักคนอ่ะ
เอาเหรออ๋อ
ไม่มีใครอ่ะ
เหี้ย
สมน้ำหน้า
อ่า
แหมตัวเองอะมีหรือเปล่าสมน้ำหน้าเขาอ่ะตัวเอง
อ่า
อะไรครับมี3-4คนอะ
คนนี้ ทำทรง
มีแฟนอยู่3-4คนอะแต่เขายังไม่รู้ตัวเลย
มโนอะดินี่เขาเรียกคิดไปเอง
อะไรครับคิดไปเองอะไรครับไม่ได้คิดไปเองครับเพิ่งเคยเล่นกับผู้หญิงครั้งแรกว่ะมือไม้สั่นไปหมดเลยอะ
อ่ะแล้วบอกมีสามสี่คน
เชื่อมากเลยเชื่อมากเลย
อะไรครับมีแฟน
ดูทรงแล้วดูทรงแล้วไม่รู้วันหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า5-6 คนอ่ะ
อะไร
อืม
โอ้ อะไรครับไม่ต่ำกว่า5-6คนคืออะไรนี่คือพูดอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
งั้นก็งงต่อไป
ครับเฮ้ยมีคน
สิ
หัวแตกแค่นั้นแหละเฮ้ยทำไมผมคมจังเลยอะ ขนาดไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย
มึง
หืม
อืม
อ๋อ
อ่ะกูของกูอีก
เรายังไม่มีกระเป๋าเลย
มาเอากับผมครับ
เปล่าคืออะไร
เอากระเป๋ามาเอากระเป๋าครับ
งอมา
เนี่ยตรงเนี้ย
เรื่องรวย
ไปเรื่อยอ่ะ โอ้ยอยากได้เคียวอ่ะ
อุ๊ย
ทำไมครับ ไม่ได้เอามาเกี่ยวใจครับเอามาเกี่ยวข้าวหรือเปล่า
นี่ เอามาเกี่ยวหน้าเธอได้ปะ
เฮ้ยกันไปหรือเปล่าสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
เฮ้ย
ร้องเมียสามอะไร
อื มอายุ16
บายพี่บอมบายสุดหล่ออะไรแบบ
กู แก่ขนาดนั้นเลยวะกูเนี่ย
เดี๋ยวดิกูก็
เปลืองแบตอะไรครับ
แก่แล้ววะ
ลืมคนดูไม่ได้ลืมครับไม่ก็แบบว่าแบบจบตอนนี้แจกวาร์ปได้หรือเปล่าครับ
ทำไมถึง
มึงเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงได้ปะ
ได้ได้
โอเคนั้นเดี๋ยวกูขับก็ได้นะ
มึงดูรถนี้ก่อน
ดูรถนี้ด้วย
เฮ้ยรถนี้เต็มรถนี้เต็มรถนี้เต็ม
มี
พาไปหน่อย
แบบพวกรถดงรถดีไหมครับ
โอเค
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มี
ซื้อมาให้ไหมล่ะ
เกมนี้มีเครื่องบินปะเนี่ย ผมไม่ชอบขึ้นรถอะดิชอบขึ้นแต่เครื่องบินอะ
พวกของฟรีอย่าง
<laughs>
โอ้
เอ้ามันมีเครื่องบินด้วยไม่ใช่เหรอเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยไอ้ห่าใครยิงวะใครยิงวะเกินไปหรือเปล่าเออเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องเฮ้ยเกือบตายแค่นั้นแหละ
มึง
แต่ว่าไม่มีใจน่าจะมีสูตรอยู่มั้งดูจากทรงแล้วอะ
ไป
มีสูตรป่ะครับเนี่ย
มีปืนอ่ะมีปืนอ่ะ
อ๋อ
มีแต่กี
ฮะ
อ่ะอีนี่เล่นแล้ว
เออเอาดิเริ่มแล้วอาการเริ่มออกแล้วอ่ะ
ไปอยู่บนบอลลูนได้ไหม
มาอยู่ในใจเลยครับ
อ๋อยกล้อเอาเฮียเลยล่ะ
ใจน่าจะไม่มีอ่ะดูทรง
ทำไมล่ะครับทำไมถึงใจไม่มีครับ
โอ้ยเหี้ยมีตัวไอ้มุกมึงเตรียมพันยาเลยกูบอกเลย
ได้ได้มึงกูอยากไปฆ่ามันพาไป
ดู
กู
ฆ่ามันหน่อย
ไอวอลกูด้วย
กำลังมา
โอ้ยมึงเจาะไอ้บอลมันมึงเจาะไอ้บอลมัน
มุกไม่ยิงมันเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตก
มุกชุบกูหน่อย
มึงมันดันมาหากูแล้วแล้วดูปืนกูดิ
มึงกระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาอะไรมาเล่นวะ ตอบแชทโชว์หน่อย
เฮ้ย ตอบแชทผู้บ่าวว่ะ
หลายคนหลายคน
ใช่ เรือนฮอตเกิน
มันไปเล่นอาร์พี
หมายถึงร้อนอ่ะ
เออ
หมายถึงฮอตอันนั้นหรือเปล่าฮอตที่แบบเอาไว้เล่นอะ
โอ้ยนะมันหมาฮอต
ฮอตอะไรไปเล่นวะ
หมากฮอตอะ
อ๋อ
หมักฮอต หมาเหี้ยอะไรวะหมักฮอต
มัน มันชวนกูไปเล่นอาวีไปปะ
ไปก็ได้นะ
ก็ได้อยู่กูเออกูก็โหลดมากลับมาได้กูบอม
แต่ไม่เอาไม่อยากเล่นอ่ะ
เอา
เล่นกับผมหรือเปล่าครับ
มึงมันอยู่ในนั้นเลย
เล่นกัน
เฮ้ยมันจะปาระเบิดมันจะปาระเบิด
ว้าว
เหยียบเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว
มาแต่ผมเองแค่นั้นแหละ
โอ้ยมึงเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเลยเหี้ย
เอาแล้วก็เข้าไปอยู่กับคน
<coughs> อยู่กับสาวๆด่ะ
คนนั้นมีหำนะ
เฮ้ย วงวับวับอยู่ไหนครับ
ต้องให้ใช่ไหม
ให้ครบยังให้ครบยัง
กูพิมพ์ผิด
พ่อมึงรู้
กูพิมพ์
มาจุด มาจุด
กูพิมพ์ผิดกูพิมพ์ผิด
ให้เขาดีๆดิ
ไหนอ่ะดีๆไม่ได้หรอดีๆไม่ได้หรอ
แล้วคือทำไมต้องให้อ่ะ
เอาไอ้เฮีย
แบบ
นี่นะครับคนที่พูดบ่อยๆนะคือคนนี้นะ
โอเค
ก็น่ารักอยู่นะ หาไปเล่นไป นี่ไง
ไอสัตว์แบตเหลือ 7
คนที่ T2N คนนี้ T2N แน่เนี่ยคนนี้ T2N รับเติม
เยสเชิญไม่เข้าด้วยใจร้ายว่ะ
T2N ครับคนเนี้ย นี่ไง T2N น่ารักอยู่นะ แอดไหมนะคนดูแอดตามไหมคนดูจะแอดตามไหม นะครับเฟซของคนที่ T2N นะครับเล่นกับเราเมื่อกี้
มัน
<coughs> เฮ้ยน่ารักทั้งแก๊งเลยแก๊งเนี้ย
บอกทีมเต็มแล้วก็ร้องไห้ใหญ่แล้วอะไรก็ไปของมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ดู
แหมอีห่าแล้วพอทีมไม่เต็มนะอีห่าลีลาไม่ยอมเข้า
น่ารักอยู่นะทุกคน
ก็มันไอ้นี่
ให้
คนนี้ชื่อมุกนะครับคนเนี้ย
ปล่อยให้รอแบบเป็นหลายชั่วโมง
มันทักมา ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วกูไม่ตอบมัน
อ๋อมีรูปเดียว เพื่อคือมีรูปเดียวเพื่ออะไรนี่
ทำไม
ก็กูไม่ตอบไง
โอเค
ดูรูปภาพทั้งหมดก่อน
เย็นช้าหนึ่ง
เปล่า ขี้เกียจ
ก็มีแค่รูปเนี้ยรูปเดียวแกแต่ว่าแก๊งนี้น่ารักอยู่นะแก๊งเนี้ย
ถอนหายใจเป็นภาษาอินเดียใช่ไหม
น่ารักเลยนะครับผม
ไหนถอนให้ฟังหน่อย
แล้วคนเนี้ยเจอหรือยัง
มาแล้วครับมาแล้ว
เจอปะ
เจ
เจอคนไหน
อทุกคนอะ
เค
แอดมาก็ได้
ถ้าพี่ไปเนี่ยแต่คิดถึงพี่ไหมเนี่ยฮะใครมันพูดวะ
ขอชื่อเฟซ แค่นั้นแหละ
เอาแอดมาดิแอดมาดิ
ทำไมอะ
เอา
ไปแล้วนะ
เอาเอา
บอกชื่อก่อน
ชื่อบอมก็บอกว่าชื่อบอมเฮ้ยเอาโอ้
เอายังไม่ได้
ไม่ฟังเลยอ่ะ
บอม
เอาชื่อบอมเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ฟังเลยอ่ะ
เคไปแล้วบ๊ายบาย
บอม
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไรมาก
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันไว้ชาติต้องการ ไปอย่าคิดถึงพี่แล้วกัน
โอ้ย